สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ The Power of Abundance พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ในเรื่องของคำว่าคุณค่าค่ะ ใครๆก็บอกให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง ใครๆก็บอกให้เรารักตัวเอง ยังไง ใช่ไหมคะ ยังไงคือการรักตัวเอง ยังไงคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นเราเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เคยอยู่ในจุดที่เราไม่ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราเคยอยู่ในจุดที่ไม่เข้าใจคำว่ารักตัวเองมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตกับทุกๆคนนะคะ เล่าเรื่องราว แชร์ประสบการณ์เรื่องราวของตัวเราเอง ให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะ ถ้าเราพูดวกวนหรือว่าพูดไม่เข้าใจหรือว่ามี เอ่อ จังหวะไหนที่เราพูดแล้วรู้สึกว่าอยากจะถามหรือสงสัยตรงไหนหรืออยากแสดงความคิดเห็นตรงไหนนะคะ เชิญทุกคนคอมเมนต์ให้เราได้เลยนะคะ เรายินดีมากๆนะคะ ทั้งความคิดเห็นที่แตกต่าง ทั้งความคิดเห็นที่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องถามทุกๆคนก่อนนะคะว่าทุกคนมีความคิดเห็นกับคำว่าคุณค่าในตัวเองยังไงบ้างคะ ทุกคนตีความคำว่าคุณค่าในตัวเองแบบไหนคะ คุณค่าของฉันคือฉันต้องสวยหรือเปล่า ฉันต้องรูปร่างหน้าตาดีหรือเปล่า ฉันต้องมี เอ่อ การศึกษา ฉันต้องมีคุณค่าในเรื่องของการทำงานเก่ง หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้ หรือว่าคุณค่าในการแบบทำประโยชน์เพื่อคนอื่น อะไรอย่างนี้ เราถาม อันนี้เราถามให้ทุกคนตอบตัวเองในใจนะคะ แล้ววันนี้ทุกคนมองเห็นคุณค่าในตัวเองหรือยัง ก็ให้ตอบตัวเองในใจเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเรานะคะ ในคลิปนี้เราก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวของเรานะคะ ในวันที่เราไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเอง เราไม่ได้รักตัวเองมากพอทั้งๆที่ก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่พอสถานการณ์มันทำให้เราเห็นแล้วว่า อ๋อ ที่เราเรียกว่ารักตัวเอง ที่เราเรียกว่าเรามีคุณค่าอันนั้นมันไม่ใช่ของจริงนะคะ วันนี้เราขอแชร์ตั้งแต่เรื่องตอนที่เราหลังจากที่เราแต่งงานนะคะ หลังจากที่เราแต่งงานเนี่ย สถานะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เราทำงานก็ออกจากงานมาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็สามีเป็นคนดูแลเรา แล้วก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองนะคะ เราก็คิดว่ามันอยู่ในจุดที่มันโอเคนะคะ ซึ่งเราก็คิดแบบนั้นจริงๆ คนรอบข้างเพื่อนๆหรือทุกคนก็บอกว่า เฮ้ย เราโอเคแล้วนะ มันโอเคแล้วเราก็ อ๋อ เหรอ เออ โอเคก็โอเค แล้วเราก็คิดว่าเราเปรียบเทียบนะคะว่า เหมือนเราอยู่ใน ในตึก เหมือนเราอยู่ในตึก อยู่ในบ้าน ที่มั่นคง อันนี้เราเปรียบเทียบชีวิตเราในช่วงนั้นว่าฉันอยู่ในตึกแล้วอะ ฉันไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องดิ้นรนแข่งขันกับใคร ตื่นมาฉันก็เลี้ยงลูก อยู่บ้าน อยากไปไหนก็เออ บอกสามี เราก็คิดว่าโอเคใช่ไหมคะ ทุกคนฟังก็ว่าโอเค แต่ เราลืมไปว่าทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลง เรายึด ความสัมพันธ์ของสามีกับเราว่าทำไมเธอไม่เหมือนเดิม ทำไมเธอไม่เหมือนตอนเป็นแฟนกัน แต่ตอนนี้เราเป็นพ่อแม่ มันเป็นไปได้ไหมคะ อันนี้เราถามทุกคนนะคะ หนึ่ง เรายึด พอสามีเริ่ม โฟกัส คือพอเราเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ต่อกันมั่นคงถูกไหมคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นแฟนกันใส่ใจกันหน่อย จะได้ เออ เป็นแฟนกันนะ พอตอนนี้มันตกลงปรงใจแล้วเนี่ย เขาก็วางใจในความสัมพันธ์ เขาก็ไปโฟกัสหน้าที่การงาน แต่เราไม่ได้มองไง เราว่างเกิน <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ ก็ ทำไมเธอไม่เหมือนเดิมกับฉัน คุณพระ เขามีเวลามั้ง <laughs> เขาก็ทำงานเนาะ เราก็เริ่มเก็บมาคิดแหละ ต่อมาคือเรื่องของการทำงาน เราก็เล่นโลกโซเชียลนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำไมคนนั้นเขามีงานอันนี้ ทำไมคนนี้เขาไปที่นู่น อุ้ยเขาซื้ออันนี้ให้แม่ เขาเอาเงินให้แม่ เขามี เราไม่มีรายได้ เรามองเห็นแค่สิ่งที่เราไม่มี เรามองสิ่งที่คนอื่นมี เอ้ย คนนั้นเขามีอันนี้ คนนั้นเขาเป็นอันนี้ เราก็บอกว่าเราขาด เราก็คิดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เก็บ พอเราพูด เออ เราพอเราพูดเรื่องนี้กับคนอื่นใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับ เก็บเป็นความทุกข์กับตัวเอง เพราะว่าคนอื่นเขาก็จะมองเห็นด้านที่เรามีไง เราเคยคุยกับรุ่นพี่นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีปัญหา เอ่อ นู่นนี่นั่น เขาไม่โอเคเลย เขาหน้าที่การงานเขาไม่โอเค เขาบอกแบบนี้ เราก็บอกว่า แต่ว่าพี่เนี่ย แบบมีหน้าที่การงานตรงนี้พี่มีดีกรีเนี่ย พี่แบบมีปริญญาตั้งหลายใบ พี่มีความสามารถมากๆ พี่ พี่มีดูมีคุณค่า อ่ะ พี่ลองมองเราดิ เราเป็นแค่แม่บ้านลูกสอง เขาก็บอกว่าแต่พี่ว่าเราเนี่ยเก่งมากนะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านสองคนได้อย่างงู้นอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันต่างกันที่ไหนรู้ไหม มันต่างกันที่มุมมอง พี่มองเราอย่างหนึ่ง เรามองตัวเองอย่างหนึ่ง เราอ่ะมองพี่อย่างหนึ่ง พี่มองตัวเองอย่างหนึ่ง เหมือนกัน เราอะมองเห็นแต่ด้านที่ไม่มีของตัวเรา แล้วเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามองแต่ว่าตัวเองขาดอะไร ทำไมเธอไม่เหมือนเดิมกับฉัน ทำไมคนนั้นไม่เป็นอย่างนี้ ฉันเป็นเหมือนเขาไม่ได้ แล้วเราก็มาบั่นทอนตัวเอง ณ วินาทีนั้นนะคะ เรามั่นใจว่าเราเคยเจอความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงาน หรือว่าการสูญเสียญาติครอบครัวเราเคยเจอ แล้วก็เป็นความทุกข์ แต่กับครั้งที่เราเจอเรื่องนี้ค่ะ เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความคิดเนี่ย มัน เรารู้สึกว่ามันทุกข์ที่สุดในชีวิตเราตอนนั้นเลย มันเห็นชัดมากๆ เพราะว่า เพราะเราคิดว่าเรามีทุกอย่างแล้ว ทำไมมันยังทุกข์อยู่ เราอยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราโอเคแล้ว ทำไมมันยังอยู่ ทำไมมันยังทุกข์อยู่ใช่ไหมคะ แล้วความ ความทุกข์เนี่ยมันชัดเจนขึ้นหลังจากที่เรามีลูกคนที่สองนะคะ ก็คืออาจจะเป็นด้วยฮอร์โมนหลังคลอดอะไรก็ตามทีนะคะ สามีก็ไม่มีเวลาให้เรายิ่งไปกันใหญ่นะคะ แล้วเราก็จากที่เราต้องดูแลลูกหนึ่งคนเนี่ย เปลี่ยนมาดูแลลูกสองคนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแล้วเราดูแลเอง พ่อเขาก็จะช่วยดูคนโต คนโตก็ยังแบบเหมือนอยากจะติดเราอยู่ แต่ก็ต้องแบบไปอยู่กับพ่อ อ่ะ ตัวนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนึง เราก็ต้องมาปรับตัวกับลูกคนเล็ก ทีนี้มันก็มีเวลาฟุ้งซ่านเลยค่ะ มันเป็นความทุกข์ ความรู้สึกแย่ ความนอย ความอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนกับเราก็พยายามจะบอกกับสามีว่า เธอฉันรู้สึกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าสามีเขา เขายุ่งเกินกว่าที่เขาจะมาโฟกัสเรื่องนี้เขาไม่ได้เข้าใจว่าอยู่ดีๆเมียมาปะทุ มาพูดว่า เธอฉันเป็นอย่างนี้ ฉันอย่างนี้นะ เธอฉันรู้สึกแบบนี้นะ ร้องไห้ เขาก็มองแค่ว่า ก็เหมือนที่เราเป็นเมนน่ะ เดี๋ยวมันก็หาย ซึ่งณวันเนี้ยเราฟังเขาอะ เออว่ะ เขาก็พูดถูก ใช่ไหมคะ เป็นอารมณ์ เป็นสภาวะหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ากับวันนั้นน่ะ เราได้รับคำตอบเนี้ย เรากลับรู้สึกว่า เธอไม่ได้ใยดีฉันเลย เธอไม่ได้ เธอไม่ได้สนใจใยดีฉันเลยหรอ โมเมนต์ของเราตอนนั้นนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบหลังจากที่เราบอกว่าแต่งงานแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยู่ในบ้านที่มั่นคงใช่ไหมคะ อยู่บน อยู่บนตึกที่มั่นคง โมเมนต์ที่ เอ่อ สามีเขาตอบแบบไม่ ไม่ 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 ไม่สนใจเรานะคะ เรารู้สึกว่าเหมือน เหมือนตึกถล่ม ความรู้สึกเหมือนตึกถล่มในความรู้สึกของเรานะคะ แล้วเราได้ค้นพบความจริงว่า อ๋อ ตึกที่เราอยู่อ่ะ ไม่ใช่บ้านเรา นี่พูดแล้วจะร้องไห้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกตรงนั้นมันเป็นมวลที่อินมากจริงๆ มันเหมือนกับ เราเอาใจไปวาง ไปฝาก ไปคาดหวัง ข้างนอกตัวเองหมดเลย เอาใจไปวางที่ลูก ลูกป่วยเราทุกข์ เราเศร้า เอาใจไปวางที่สามี สามีไม่ทำดั่งใจเรา เราก็ทุกข์ เอาใจไปวางที่คนอื่น มองดูคนอื่น คนอื่นมี เราไม่มี ทุกข์ เอาใจไปคาดหวังกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ทุกข์ เราก็ อ๋อ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้คิดได้ใน ในทีเดียวหรอกนะคะ แต่ว่าตั้งแต่สถานการณ์นั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเราที่ทำให้เราตื่นมาเห็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วบ้านที่เราอยู่ไม่ใช่บ้านเราจริงๆ หลังจากวันนั้นหลายวันนะคะ เรามานั่งตรงหน้ากระจกตรงเนี้ยที่เราอยู่ แล้วฉันก็มองตัวเอง และถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรให้ตัวฉันดี ฉันไม่เคยมองเห็นตัวเองเลย คนที่อยู่ตรงหน้าฉัน คนที่ ที่อยู่กับฉันมานาน คือตัวฉันเอง ฉันไม่เคยมองเขาเลย มันเป็นวันแรกที่เราร้องไห้แบบ ร้องไห้แบบเป็นบ้าเป็นบอเลยนะคะ อันนี้เรา เรายอมรับเราพูดตรงๆ มันเหมือนกับ เหมือนกับการได้รู้ความจริงบางอย่างว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> คือเราไม่รู้เราพูดให้ทุกคนฟัง ทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆสำหรับเรานะคะ และฉันคิดว่าฉันจะสร้างบ้านฉันเอง หมายถึงว่าพอหลังจากที่บ้านทางความรู้สึกที่มันมั่นคงที่เราฝากไว้กับสามีมันพังลง เราคิดว่าเอาล่ะ ฉันจะกลับมาอยู่กับบ้านของฉัน บ้านที่แท้จริงของฉันคือตัวฉัน คือใจของฉัน ฉันจะกลับมาสร้างบ้านของฉันให้มั่นคง ฉันจะกลับมารักตัวเอง นั่นเป็นวินาทีแรกที่เราเข้าใจคำว่า คุณค่า รักตัวเอง พูดแล้วก็กั้นน้ำตานิดนึงนะคะ เรานะคะก็ส่องกระจก และถามตัวเองว่า โอเค ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านลูกสอง อย่างนี้ก็ตามที ฉันก็สร้างความรักความสุขให้ตัวเองได้ ฉันชอบทำอะไร มันเป็นคำถามที่ง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าคนเรามันไม่เคยให้ตัวเองมาก่อน มันไม่เคยมองตัวเองมาก่อน พอบทมันจะถามตัวเองว่า เธออยากได้อะไรหรอ เธอ เธอได้นะ เธอ เธอ เธอสมควรได้มันนะ เราไม่รู้เลยว่าเราจะให้อะไรกับตัวเรา เราไม่รู้จริงๆว่าเราชอบอะไร อยากทำอะไรอ่ะ อยากแต่งตัวเหรอ อยาก อยากทำอะไรวาดรูประบายสีเหรอ คือ คือคิดไม่ออกเลยนะคะ ใช้คำว่าเดชะบุญนะคะ ที่เราเริ่มมาเจอร้านหิน แล้วเราก็เริ่มสะสมหิน สนใจเรื่องหิน แล้วเราก็รักมันมากๆ แล้วก็ ทุกอย่างก็ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเรานะคะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าที่ผ่านมาเราก็คิดว่าก็ฉันรักตัวเองไง ฉันเลือกให้ตัวเองแต่งงาน ฉันเลือกให้ตัวเองมีครอบครัว ฉันเลือกให้ตัวเองนู่นนี่นั่น แต่สำหรับเราแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่การรักตัวเองอย่างแท้จริง ถ้ารักตัวเองจริงๆนะคะ จะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ ถ้ารักตัวเองจริงๆ จะไม่เอาตัวเองหรือความรู้สึกตัวเองไปแขวนไปฝากไว้ที่ใครนะคะ คำว่ารักตัวเองกับรักกับเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมันเส้นบางๆ เส้นบางๆมากๆนะคะ เห็นแก่ตัวคืออะไร เห็นแก่ตัวก็คือรักตัวเองโดยเบียดเบียนคนอื่น รักตัวเอง เอ่อ เอ่อ เห็นแก่ตัวคือการเดือดร้อนเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น อันนี้คือเห็นแก่ตัว ถ้ารักตัวเองคือการให้คุณค่ากับตัวเอง ฉันเหมาะสมกับตรงนี้ ฉัน ฉันมีคุณค่าในตัวของฉัน ฉันไม่ได้รวย ฉันไม่ได้สวย ฉันไม่ได้มีหน้าที่การงานดี ฉันเป็นเพียงแม่บ้านลูกสองที่ไม่ได้มีรายได้ แต่ฉันมีคุณค่าในความเป็นฉัน นี่คือสิ่งที่เราบอกกับตัวเราเอง และทุกคนเช่นกันค่ะ พูดไปแล้วก็จะร้องไห้นะคะ ต้องคอยกลั้นนิดหนึ่ง ไม่ว่าคุณกำลังดูอยู่นะคะ คุณเป็นใคร ทุกคนมีคุณค่า แล้วคุณก็มีคุณค่าในความเป็นตัวคุณเอง เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองมาก่อนนะคะ ว่า เอ้ย ชอบอะไร โอเค โอเค <laughs> บอกใหม่นะ เรา เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองมาก่อนนะคะว่า เธอชอบอะไร เธออยากจะกินอะไร เธออยากจะทำอะไร เธอทำได้นะ เธอเป็นได้นะ เราอาจจะไม่เคย เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าเราคิดถึงคนอื่นก่อน เขาจะมองเรายังไง เขาจะคิดกับเรายังไง ถ้าทำอันนี้เขาจะว่าเราไหม ถ้าทำอันนี้ใครจะมองเราแปลกไหม ไม่ ผู้คนนะคะจะสนใจเราแค่แป๊บเดียว แล้วเขาก็จะไปสนใจวงจรของเขาเองทุกคน มีวงจรของตัวเอง มีโลกของตัวเอง มีความรักตัวเองไม่ผิดเลย ทุกคนมีเสน่ห์ มีความสวยงามที่แตกต่างกัน และทุกคนมีคุณค่า ตั้งแต่คุณได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั่นคือคุณค่าของคุณ เราอยากจะบอกอย่างนี้นะคะ วันที่เราเลือกส่องกระจกแล้วคุยกับตัวเอง ขอโทษตัวเอง แล้วกอดตัวเอง เราก็จะบอกว่าเราจะไม่ให้ตัวเองกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกแล้ว เราจะไม่วางความรู้สึกไว้ที่ใครอีกแล้ว เราจะกลับมารักตัวเองให้มากๆ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับตัวเรา ที่สำคัญก็คือแปลกสำหรับคนรอบข้าง เพราะคนรอบข้างเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจคำว่ารักตัวเอง และเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงความผิดแปลก ความแปลกไป เธอเป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆลุกขึ้นมาทำอันนั้น ลุกขึ้นมาทำอันนี้ ลุกขึ้นมาพูดอันนี้ ลุกขึ้นมาเป็นอันนี้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรามีหน้าที่เรียนรู้กันค่ะ ระหว่างทางในการซื้อหินของเรานะคะ เราไม่ได้ราบรื่นเลย แค่ซื้อหิน แค่สะสมหิน แค่เราจะลุกมาทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แต่มันไม่ยาก <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเราเชื่อว่าเนี่ยคือเราจริงๆ เราเป็นแบบนี้จริงๆ เราไม่ได้ตามใคร เราไม่ได้เป็นเหมือนใคร เราแค่ให้โอกาสตัวเอง ได้เป็นตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ต้องรอใครให้โอกาส ไม่ต้องรอใครอนุญาตเลย แค่เราให้โอกาสตัวเอง อืม จริงๆ เราก็สำหรับเราตอนนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ลงตัวมากๆ อาจจะไม่ได้มีใครเข้าใจเรา แต่สามีเขาก็ไม่ได้ห้ามแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่า เออ ก็ถ้ามันมีความสุขก็ทำไปเถอะ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ ก็ทำไปเถอะ อะไรประมาณนี้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ พูดตรงๆเลยนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นคอนเทนต์อะไรตั้งแต่แรกเลยที่เราสะสมมาเป็นปีๆ เราไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องสะสมเพื่อสักวันนึงฉันจะมาทำคอนเทนต์ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือรักมันจริงๆ ชอบจริงๆ สนใจจริงๆ ศึกษาจริงๆ และพอถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันดีอ่ะ อยากจะแชร์ลิงอ่ะ อยากจะแบ่งปันอ่ะ เราทำได้ไหม เราทำได้นะ แค่ลองให้โอกาสตัวเองได้ทำ แค่นี้เองค่ะ เราไม่คิดว่า เอ่อ จะมีคนดูเราไหมอะไร คือเรา เราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมากมาย เราคิดแค่ เราทำ มีความสุข ได้ทำสิ่งนี้ แล้วก็ได้เป็นตัวเองในทุกๆวันที่เราได้ ได้ใช้ชีวิต ตื่นมาจัดหินมองดู ศึกษาเขียนจดบันทึก ค่ะ <laughs> ก็ทุกครั้งที่พูดนะคะ มันก็จะเป็นมวลของความรู้สึกนะคะ ต้องขอโทษด้วย ต้องขออภัยจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะบอกแค่นี้ เรามีเรื่องแค่นี้เลยค่ะ เรามีเรื่องแค่จะบอกทุกคนแค่นี้เองค่ะว่า ให้โอกาสตัวเอง ได้เป็นตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้อง เหมือนใคร เรามีเสน่ห์ในแบบของเรา เราชอบในแบบของเรา คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะแสดงออกยังไงก็ได้ อาจจะไม่มีใครเข้าใจคุณหรอกค่ะว่าคุณทำสิ่งนี้เพราะอะไร แต่ถ้าคุณเข้าใจตัวเอง มากพอ เราไม่ได้หมายความว่าให้คิดแบบ เขาเรียกว่าให้เด็กคิดก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ให้คิดนอกกรอบผิดแผกไปมันไม่ใช่ค่ะ กรอบก็คือกรอบที่สังคมสร้างขึ้นมา แต่ถ้าสิ่งที่เรารักเราชอบเราอยากเป็น ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง เบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนพ่อแม่ ทำเลย อืม เราสนับสนุนให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็เป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น แล้วทุกคนคิดว่าเราขึ้นมาทำคอนเทนต์ หรือขึ้นมาทำสิ่งเหล่านี้ เริ่มมีงานอดิเรกจริงๆ ทุกคนคิดว่าเราอายุเท่าไหร่ เราอายุ สามสิบหก นะคะ แล้วเราก็ลุกขึ้นมามีงานอดิเรกอย่างจริงจังครั้งแรก ลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ เรียนรู้กับการทำโลกโซเชียลครั้งแรกในอายุเท่านี้ เรารู้สึกว่ามันไม่สาย ไม่สายเลย ไม่ ไม่ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ทุกคนมีโอกาสที่จะคิดฝัน ทุกคนมีโอกาสที่จะมองเห็นตัวเองเป็นยังไงก็ได้ อย่าจำกัดตัวเอง ต่อให้มีใครห้ามเรา ถ้าเราไม่ห้ามตัวเอง เราก็จะมีอิสระอยู่ในหัวใจ หรือต่อให้ใครสนับสนุนเรา ต่อให้เราทุกคนห้ามปรามเรา เอ้ย สนับสนุนเราไปทำเถอะ แต่เรา เรา เราไม่มั่นใจ ก็ ก็เป็นไปไม่ได้ หัวใจเราสำคัญ บ้านในหัวใจเราสำคัญ นะคะ ดังนั้นก็คือคุณค่าในตัวเอง คือการมองเห็นตัวเอง คือการให้โอกาสตัวเอง คือการรักตัวเอง อย่างจริงใจ จริงๆมันมีดีเทลเยอะไปหมดในระหว่างทางที่เราได้เรียนรู้มานะคะ รักตัวเองไม่ใช่มองเห็นตัวเองแค่ในด้านดีอย่างเดียว รักตัวเองให้คุณค่าในตัวเองคือการยอมรับและโอบกอดตัวเองทั้งด้านดีและด้านร้าย ฉันเป็นแบบนี้ ฉัน ฉัน ฉันอาจจะเป็นคน พูดตรงๆ และอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคนกลุ่มนึงที่เขามอง แต่ฉันก็ยอมรับว่าฉันเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้ที่ฉันเป็นคนพูดตรงๆ แต่ฉันยอมรับมัน ถ้าอันไหนที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน ฉันอาจจะต้องแก้ไข แต่ถ้าฉันแสดงออกไปแล้ว คนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบฉัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เดือดร้อนใคร ฉันก็โอเคที่จะให้เขามองไม่ดี ยอมให้คนอื่นมองเราไม่ดีก็ได้ ถ้าเรารู้จักตัวเองมากพอ ไม่ต้องจำเป็นที่จะให้คนอื่นมองว่าฉันดี เราไม่จำเป็นต้องดีในสายตาคนอื่นเสมอ ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเราเสแสร้งเพื่อจะให้คนอื่นมองว่าเราดีอย่าทำเลยดีกว่านะคะ คุณค่าในตัวเรามันมีอยู่แล้ว เราให้โอกาสตัวเองได้เป็น ได้เป็นธรรมชาติอย่างที่เราแสดงออก ได้พูด ได้ให้โอกาสตัวเองได้ ลงมือทำ เนี่ยค่ะ คือการให้โอกาสตัวเอง คือการให้คุณค่าในตัวเอง ตอนนี้เราอาจจะพูดเหมือนวกวนพร่ำเพรื่อนะคะ แต่เราก็เน้นย้ำได้แค่นี้เองค่ะว่า ในวัยนี้ที่เราลุกขึ้นมาเป็นตัวเอง เรามีความสุขจริงๆ เรามีความสุขในทุกวันที่ตื่นมาแล้วอยู่กับสิ่งที่รัก ตื่นมาแล้วได้เป็นตัวเอง โดยที่จะไม่ต้องพยายามทำสิ่งไหนเพื่อใคร มีแต่ทำเพื่อตัวเอง มีความสุขให้ตัวเอง และความสุขนี้มันส่งต่อไปให้ลูกเรา เรามีความสุขจากสิ่งที่เราทำ เราเยียวยาตัวเองด้วยสิ่งที่เราทำ และ เราก็เป็นแม่ที่มีความสุข เราเป็นภรรยาที่มีความสุข เราเป็นลูก เป็นพี่ เป็นเพื่อนที่มีความสุข มี energy ที่ดีๆให้กับเพื่อน ให้กับครอบครัวได้ เพราะเรามองเห็นตัวเอง เราเยียวยาตัวเอง เราให้คุณค่าตัวเอง เรารักตัวเอง และสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นห่วงโซ่ที่ส่งต่อ ไปได้กับทุกๆคน ให้กับทุกๆคนได้นะคะ เราอาจจะฝากไว้แค่นี้ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเรา เราอาจจะลงคลิปช้านะคะ เพราะว่าเราถ่ายทีนึงแล้วเราก็ตัดกว่าจะตัดกว่าจะอะไรเรียบร้อย ก็ต้องดูแลลูกด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบสองอาทิตย์ลงทีนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ยังไงก็ เอ่อ อาจจะเล่าน่าเบื่อนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ เอ่อ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรทักทายคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็หวังว่า เอ่อ อาจจะได้ข้อคิด อาจจะได้ฟังอะไรเพลินๆจากคลิปเราไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ